ใส่เยอะดินไม่พ้น
นี่หนูหน้าทรงมากเลย
ถ้ากูไม่ถอนนะกู เส้นก็ขึ้นนะตะกี้ ไอ้หอมมันที่กูได้
ดันก็พอแล้ว เราจะดันเหรอ
ยกดิ
ต้องยกด้านหน่อย กูจะดัน
โอ้ ให้ก็ว่าอย่างหมิ่นๆ นะ
ว่าลงใส่ขานะป๋า เออ
ได้ละ ได้ละ
หัวทางไหน
ตั้งที่ผมกำมาเนี่ย
เออ
ฝั่งนี้อะ
เออ เนี่ย หันนั่นเลยกะ โอ้โห เท่ากันไหมเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังทำซุ้มนะครับ เพื่อที่จะปลูกไม้เลื้อยขึ้นตรงหลังคานะครับ เพื่อเป็นซุ้มทางเดินเข้าประตูสวนนะครับ ทางหัวลงเด้อ
ได้ไหม
ได้นะ
กูเหมาะกับเป็น
เฮ้ย โดก โดก
ราชาโจรสลัดสุดแล้วตอนเนี้ย
เอาเร็ว เร็ว เอา
เฮ้ย เราปวดเอวด้วย
มึงยกไปดิ
ลบ ลบ เอาแน่ ดูนี่ โอเค โอเค